สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอิ๋วอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อิ๋วจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการใส่ลิ้งค์หรือ URL ใต้วิดีโอใน YouTube ของเรากันนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการติดต่อหรือว่าติดตามได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะบางคนอาจจะมีอย่างเช่น Facebook Fanpage อย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้ท่านผู้ชมค่ะ สามารถค้นหาเราได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ เดี๋ยววันนี้อิ๋วจะลองคัดลอกลิ้งค์ Facebook แล้วก็ YouTube ไปวางในคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวไปคัดลอก Facebook กันก่อนเนาะ เข้ามาที่ Facebook เรียบร้อยแล้วไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ เสร็จแล้วไปที่จุดสามจุดมุมขวานะคะ กดคัดลอกลิ้งค์ด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็ให้กดออกไปเลย หลังจากนั้นให้เพื่อนๆไปที่หลังบ้านของ YouTube เรานะคะ ก็คือ YouTube Studio นั่นเอง กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วเลือกขีดสามขีดมุมบนซ้ายนะคะ แล้วให้เลือกคำว่าวิดีโอค่ะ หลังจากนั้นเลือกคลิปวิดีโอมาหนึ่งคลิปนะคะอ่าอิ๋วเลือกคลิปแรกค่ะ เสร็จแล้วให้แตะรูปดินสอด้านบนนะคะ แล้วให้เรามาแตะรูปดินสอข้างล่างนะ โอเค ตรงนี้เลยอ่าให้เรากดค้างไว้ค่ะ แล้วทำการวางให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวอิ๋วพิมพ์นิดนึงนะคะจัดเรียงให้เรียบร้อย โอเค อันนี้จะเป็น Facebook โอเค Facebook Fanpage อ่า อันถัดไปเป็น YouTube นะคะ เดี๋ยวเรากดออกไปเลยค่ะ แล้วไปที่ YouTube ของเรานะคะ แล้วไปที่ช่องของเราเสร็จแล้วกดจุดสามจุดด้านบนมุมขวาค่ะ แชร์แล้วก็เลือกคำว่าคัดลอกลิ้งค์ค่ะ เดี๋ยวกดออกไปเลย เข้าไปที่หลังบ้าน YouTube เหมือนเดิม YouTube Studio ค่ะ เสร็จแล้วกดค้างไว้ค่ะ วาง แล้วให้เรากดลูกศรย้อนกลับหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วบันทึกค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาแสดงผลยังไง ไปที่รูปสามเหลี่ยมด้านบนมุมขวานะคะ กดเข้าไปเลย นี่คลิปนี้มาแล้วแล้วก็กดสามเหลี่ยมที่ชี้ลงมุมขวานะคะ นี่ค่ะช่องทางการติดต่อ Facebook Fanpage ของอิ๋วแล้วก็ YouTube มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถกดแล้วก็ลิงก์ไปที่ Facebook ของอิ๋วได้เลย
สำหรับคลิปนี้
จบไปแล้วนะคะสำหรับการ
จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการ
วางลิ้งค์ใต้คลิปวิดีโอ
คัดลอกลิงก์ไอจีหรือ Instagram นั่นเองค่ะ
หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ
ว่าบางทีเราอยากจะส่งลิงก์ให้เพื่อนที่อยากจะทำลิงก์ไปวางในเว็บต่างๆนะคะ
ช่วยกดไลค์กดติดตามให้อิ๋วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำยังไงไปดูกันเลย